พี่มิกนะได้ข่าวว่าเกือบตายเพราะอยากสวยหนูเพิ่งคุยกับพี่นัทนิสามา
นางตัดซี่โครงซี่โครงมาแปะจมูกอย่าบอกว่า
พี่มิกก็คือตัดไหปลาร้ามาเหมือนกัน
ไล่ออกเลยข้อมูลไม่ตรง
อ้าวไม่โตอ้าวว้าย ทำไมคะ
กูจะตายเพราะกูกินเหล้าค่ะ
อ้าวไม่ใช่อยากตายเพราะอยากสวยเหรอคะ
คือปกติเป็นคนกินเหล้าอยู่แล้วแล้วเราก็ชอบดริปวิตามินอยู่แล้ว
หนักขนาดไหนคะ
เกือบตาย
อาการมันเป็นยังไงครับพี่มิกเล่าให้ฟังหน่อย
อาการมันเขาเรียกว่าอะไรค่าตับคนน่ะปกติมันจะหลักสิบแต่ของเราอะสามพันกว่า
อืม ค่ะ โอ้
คุณหมอเขาแบบขอเบอร์ญาติแล้วอะไรแล้วเราก็รู้ว่าแบบ ใช้คำพูดว่ารักษาตามอาการคือแบบ คือเพื่อนมาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วอะ
อ่า ค่ะสั่งเสียเรียบร้อย
ก็ สั่งเสียเรียบร้อยแต่ด้วยความแบบบุญเก่าหรือด้วยอะไรก็ไม่รู้นึกออกปะก็เลย
อ๋อ เชื่อเรื่องบุญเก่า
คือที่บ้านเป็นมรรคทายกด้วยแล้วก็สร้างสร้างสร้างหลายอย่างอยู่
<laughs> มันรอดมาจากเหตุการณ์อันนั้นได้ยังไงการเฉียดตายครั้งนั้น
คือต้องบอกว่ามันมีวันหนึ่งที่แบบร่างกายเราไม่ไหวแล้วคือ คนมันจะตายมันรู้ว่ามันจะตายคือดวงตามันไม่สดใสอะคือ
ค่ะ
เราเคยเห็นคนป่วยที่เขาป่วยมากๆอะคือเออหนังมือเราเหี่ยวมันเหี่ยวเหมือนแบบเออหน้าคนหมดบุญมันเป็นแบบนี้เนาะก็ส่องกระจก
ค่ะ ตาลอยตาอะไร
ตอนนั้นไง
<laughs> รู้ตัวด้วยนะมึง
เออ
รู้ตัวน่าจะหมดบุญ
เออมันไม่ชุ่มไม่ฉ่ำแล้วมันคือมันจะตายแล้วแล้วแล้วเพื่อนก็เลยแบบจัดทริปพาไปแบบเออถ้ามันจะตายก็พามันไปทำบุญหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
คือพูดจาสั่งเสียกันไว้แล้วกะว่าถ้าเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายยังไงเราก็เอาบุญเนี้ยฝากให้เพื่อนเราดังต่อได้อย่างน้อยก็เทยตายในกลุ่มเนี่ยคือเพื่อนไวรัลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือเราคิดกันแค่นี้เลย
ก็ไม่ได้อะไรก็ไปบนเราก็บนว่าแบบเออถ้าหนูหายหนูจะมาเอาพวงมาลัยมาถวายเชื่อปะหายเป็นปริบทิ้งแสดงว่าอุ๊ยยังมีบุญพอเราพอเราพอเราบนแค่เรื่องเล็กๆยังหายแค่ถวายพวงมาลัย
อืม ค่ะ อืม
พอบอกว่าเอแคร์เหมือนพี่อาการดีขึ้นแล้วแบบคุณหมอบอกว่าเออค่าเลือดมันดีขึ้นมันมันแบบ มันมันยากมากที่มันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอแคร์สะกิดบอกว่าเมื่อกี้หนูบนให้พี่มิกว่าถ้าพี่มิกหายอ่ะพี่มิกจะไปสร้างท้าวเวสสุวรรณ
ปกติอ่าอ่า
เพราะเราบนแค่เรื่องเล็กๆยังหาย
ค่ะ
แค่ถวายพวงมาลัยพี่มิกจะไปสร้างท้าวเวสสุวรรณที่จังหวัดพี่มิก
ตอนแรกก็ดีใจแบบอุ๊ยที่อาการดีขึ้นแสดงว่าเอแคมูถูกมูถูกมูเป็น
ตาย อ่ะ อ่าอ่าบนให้ช่วยช่วย
แต่ก็คิดไปคิดมาใครสร้างนะเมื่อกี้นะเอแคร์พี่มิกจะไปสร้างท้าวเวสสุวรรณ
ช่วย อันที่ฟังคร่าวๆก็คือเขาบนให้เฉยๆแต่คนสร้างอะคือพี่
คือฉันไงเออ
เออแล้วทุกวันนี้ท้าวเวสสุวรรณขึ้นไปเท่าไหร่นะคะ
กำลัง search อยู่แบบถูกสุดเจ็ดแสน
<laughs> เดี๋ยวถูกสุดเท่าไหร่นะ
เจ็ดแสน
เจ็ดแสน
แต่เอแคร์แอบกระซิบว่าโอ้ยไม่คนก็เพื่อนเพื่อนก็ช่วยกันหนูช่วยหมื่นนึง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วตอนนี้คือยังไม่ได้แก้บนเพราะว่า
ที่ว่าเมื่อกี้นะคะ
อืมเพราะว่า ยังไม่ชอบหมายถึงว่าอันที่สร้างยังไม่ชอบต้องเข้าใจว่าขนาดแต่งตัวเรายังเลือกงานวันเกิดกูยังจัดใหญ่แล้วถ้าสมมติว่า
เออ เออ
ตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าก็ถือว่าเรายังไม่ได้แก้บนเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบองค์ที่มันถูกใจอะไรอะองค์ที่ถูกใจอย่างเงี้ยคือผิดบาปไหม
ค่ะ อืมอืมอืม เอาจริงๆมันต้องไปดูว่าตอนเราบนอ่ะเรากำหนดเรื่องเวลาไว้หรือเปล่าว่าภายในนู้นภายในนี้เดี๋ยวเราแค่บอกว่าเออถ้าเราหายแล้วเราจะมาสร้างและเราก็รู้กับเราอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ใช่ว่าเราแบบจะตบัดสัตว์หรือว่าเราแบบจะไม่ทำแต่เรากำลังรอโอกาสอันเหมาะหรือรอองค์ท่านรออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เดี๋ยวก็ไปทำในเวลาที่เหมาะมันก็ไม่ถือว่าเป็นการผิดสัญญาเป็นการอะไรนะเออ
อืม อืม อ๋อก็ได้อยู่
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้อยู่ได้เลยแม่
อ๋อเหรอ
ได้เลยมันคือได้เลยเออ
อ๋อได้เลย นี่ไง
ไม่ต้องดูที่ว่าเขาขอว่ายังไงถ้าเขาขอว่าถ้าพี่มิกหายแล้วจะมาสร้างให้อันนี้เขาก็ต้องมารับผิดชอบคู่กันนะแต่ถ้า
อ๋อ มึงรับผิดชอบคู่กูนะคะ
<laughs>